ตอนนี้วิธีการวางดอกไม้จันทร์นะคะ หน้า โลงศพของน้องบีม พิธีการต่างๆได้เสร็จสิ้นลงแล้วคงเหลือแต่วิธีการที่จะนำร่างของน้อง
ทีมกู้ภัยวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้ว ให้มาอยู่รวมตัวกันที่ฝั่งขวามือ
ไปขึ้น เมรุนะคะ เพื่อ
นะคะเพื่อที่จะร่วมทำกิจกรรมนะคะ
ทำการฌาปนกิจศพต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ ผู้คนมากันมากมายนะคะ ด้วยรักด้วยอาลัยน้องบีม ด้วยคุณงามความดี เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็น อ่าญาติญาติเพื่อนเพื่อนแล้วก็หน่วยอาสาด้วยกัน ทั้งจังหวัดสระแก้วก็มาร่วมไว้อาลัยกับน้องครั้งสุดท้าย
ก็จะแจ้งนะคะกับเพื่อนที่รักกันมานานคบกันมานานนะคะก็จะทำกิจกรรมร่วมกับ หน่วยกู้ภัยนะคะคือขับร้องบทเพลงนะคะแสดงถึงความรักให้กับเพื่อนที่จากไปในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ และ บางชุด เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย ขอแรงนะคะ
บรรเลงเพลงไว้อาลัยด้วย
เคลื่อนย้ายสิ่งของที่จะกีดขวางนะคะ
ดุริยางค์ โรงเรียนศิริราชอนุสรณ์นะคะ
ลงไปในเมรุนะคะ